สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับ รื้อเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยนะครับวันนี้เราอยู่กันกับกบยางนี่นะ วันนี้อยู่กับโครงการสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำช่องทางการทำตลาดนะครับการรีวิวกบยางของน้าๆนักตกปลาที่มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนั่นเองนะอ่ะวันนี้อยู่กับกบยางจากค่าย DEEP FROG นะครับโดยน้านิวซึมลึกนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูรายละเอียดบนแพ็กเกจกันก่อนนะครับแพ็กเกจตัวนี้เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าจะเป็นน้ำแม็กหรือไงเนี่ยแหละเป็นผู้ออกแบบนะครับอ่าน้ำแม็กน้ำแม็กอะไรนะกบอะไรสักอย่างเนี่ยนะน้าหนวดจำไม่ได้นะครับเป็นผู้ออกแบบนะครับใครที่ถามน้าหนวดมาว่าอ่าน้าหนวดรู้จักคนออกแบบแพ็กเกจไหมเดี๋ยวน้าหนวดจะติดต่อไปนะครับบอกเออบอกว่าให้ให้ไปหาน้ำแม็กเนี่ยแหละนะครับน้ำแม็ก น้ำแม็กกบยางอะไรวะ อะไร ยากุซ่าหรือกบยางอะไรจำจำชื่อไม่ได้นะครับน้าหนวดก็เคยรีวิวกบยางเขานะเออนะเดี๋ยวยังไงถ้า ถ้าสอบถามมาอีกทีแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจนะครับนี่ก็เป็นโลโก้ของทางค่าย DEEP FROG นั่นเองนะครับนี่นะแล้วก็ตัวนี้มีชื่อว่าปักษานะครับเป็นปักษาแล้วก็ออกแบบมาได้สวยนะเป็นตัว มัสคอตที่มีปีกนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยแบบแข็งแรงนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ชื่อเนี่ยแพ็กเกจเขาออกแบบดีนะนี่นะ ออกแบบดีมากเลยในรูปแบบของใช้ตัวหนังสือนะครับสวยงามแล้วก็มี ลักษณะการใส่ลายเซ็นของน้านิวเข้าไปด้วยนะครับในในแพ็กเกจนะครับนิวซึมลึกนั่นเองนะครับตัวเนี้ยคือต้องดูรายละเอียดบนแพ็กเกจดีๆนะครับมันมีอะไรซ่อนไว้เยอะนะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะครับ หรือว่าสื่อความหมายว่าอะไรนะครับตรงเนี้ยนะ บนแพ็กเกจนะครับตัวนี้ต้องขอชื่นชมเลยนะครับว่าเป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างครบถ้วนนะครับเรื่ององค์ประกอบต่างๆนะครับ ที่จะที่จะสามารถสื่อสารให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจได้อย่างเต็มที่นะครับก็เขาบอกว่ากบยางปักษานี่ก็คือชื่อรุ่นของมันนั่นเองนะครับขนาด สี่จุดห้า เซนติเมตรนั่นเป็นไงล่ะนะน้ำหนักก็มานะนะน้ำหนักก็บอกไว้แล้วแปดกรัมนะครับตัวเบ็ดนะครับ บี เค เค หนึ่ง โอ นี่เป็นไงถือว่าครบถ้วนไหมสำหรับข้อมูลเบื้องต้นที่นักตกปลานะครับต้องการกันนะครับก็เพียงแค่เท่านี้แหละนะครับเราก็จะได้แพ็กเกจที่มีคุณภาพนะครับสำหรับการขายที่ดีนั่นเองนะครับอ่ะรายละเอียดการติดต่อนะครับน้านิวซึมลึกนะครับ Facebook นะครับ TikTok ก็น้านิวซึมลึกเช่นกันนะครับ YouTube ก็ DEEP FROG นะแล้วก็อ่า อะไรล่ะ อ่า Line นะครับอ่า เอ็น เอ ขีด เอ็น อี ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอ่า Line ไอ ดี นะครับอ่ารวมถึงเบอร์โทรติดต่อนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะนิวเนี่ยแหละนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง หนึ่ง นี่แพ็กเกจของปักษา บอกได้เลยว่าตัวแพ็กเกจนั้นหนวดให้ห้าหนวดเลยนะครับน้าหนวดชื่นชอบในเรื่องของรูปแบบความสวยงามนะครับ และองค์ประกอบในเรื่องของนะ รายละเอียดที่จะสามารถสื่อสารกับผู้บริโภคได้อย่างเต็มที่นั่นเองนี่นะครับแค่แพ็กเกจนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะยอมรับเลยยอมรับว่าทำการบ้านมาดีมากนะครับอ่ะดูที่ตัว Product กันนะครับ ตัว Product เนี่ยเออลืมบอกไปว่าตัวนี้เป็นผลงานการออกแบบหรือการแกะโมนนะครับจากอาจารย์ท็อปนะอาจารย์ท็อปหรือว่านัทท็อป ที เอฟ เอฟ นั่นเองนะครับปัจจุบันก็ใน Facebook ก็เป็นท็อปโมบินนะลองติดตามกันได้นะครับอ่านะท็อปนี่ก็แกะโมนให้กับ หลายๆเจ้านะครับ เท่าที่น้าหนวดรีวิวไปเนี่ยเป็นผลงานของน้าท็อปเยอะเหมือนกันนะแล้วก็มีกบยางของน้าท็อปเองด้วยนะครับแล้วก็ถังซิ่งนะครับของอาจารย์บังลีฟนะครับของค่ายบังลีฟถังใส่ปลาซิ่งก็นะอาจารย์ท็อปแกะโมนให้นะครับอ่ะ มาดูเจ้าปักษากันนะครับปักษาเนี่ยเป็นพื้นฐานของโมน แบบกลับด้านนะครับการชุบกบแบบกลับด้านนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าใส่ความวิจิตรบรรจงสวยงามในรูปแบบลายไทยนะครับเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นการแกะโมนที่ค่อนข้างจะเต็มรูปแบบเต็มตัวเหมือนกันนะเออพูดถึงว่าเต็มตัวเหมือนกันแล้วก็รวมไปถึงการลงสีของทางค่าย DEEP FROG เองนะครับก็มีความใส่ใจนะครับในในการลงสีเพราะว่าศิลปินเนี่ยเขาแกะแกะโมนมาให้แล้วเนาะ ฉะนั้นการชุบกบหรือการลงสีต่างๆเนี่ยทางค่ายก็ถือว่าใส่ใจได้ดีเลยแหละนะครับดูการไล่เฉดสีนะครับไล่ลายต่างๆนะครับของของตัว Product เองก็ทำได้ดีมากๆนะครับตัวเนี้ยในเรื่องของรายละเอียดบนตัวกบนะครับความสวยงามนะครับทรงของกบเนี่ยนะครับน้าหนวดก็ให้ห้าหนวดได้นะครับสำหรับเจ้าปักษานะครับก็ถือว่านะตีโจทย์ได้แตกสำหรับความชอบนะครับของนานานักตกปลาหรือผู้บริโภคต่างๆนะครับห้าหนวดเนี่ยให้ในเรื่องของนะความสวยงามจริงๆแหละนะครับแต่ว่าในเรื่องของความเป็นเอกลักษณ์เนี่ยนะครับความชัดเจนในเรื่องของ แบบไหนแบบไหนดีล่ะเห็นปั๊บรู้เลยว่าเป็นปักษาเนี่ยอาจจะ อาอาจจะมีความยากอยู่นิดนึงเพราะว่านะครับน้าหนวดเคยรีวิว ของของของนภันนะเอ้ยไม่ใช่นะขุนแผนสุพรรณเอ้ยนะขุนแผนแปดริ้วนะครับก็จะมีเจ้านาคาเคร้อยนะครับก็ทรงคล้ายๆกันนะครับแต่จะมีความแตกต่างกันเรื่องของลวดลายนั่นแหละนะครับแต่ฉะนั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าในอนาคตเนี่ยสามารถสร้างความเป็นเอกลักษณ์แบบว่านะครับ มองแป๊บเดียวเนี่ยรู้เลยนะครับอันนี้ปักษาแน่นอนอันนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาในอนาคตนั่นเองนะครับใต้ท้องนะครับมีแกะโมนว่า ดี เอฟ นะครับก็ DEEP FROG นั่นเองนะครับก็เป็นชื่อย่อของทางค่ายนะครับนี่นะก็ถือว่าโดยรวมนะห้าหนวดได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าทำมาได้สวยงามวิจิตรบรรจงนะครับแล้วก็กบยางทรงเนี้ยจะบอกเลยว่ามัน มันกัดแล้ววัดติดง่ายนะครับท้ายท้ายท้ายมันโด่งท้ายมันใหญ่หัวมันเรียวนะครับก็ถือว่าเป็นกบยางทรงที่ค่อนข้างจะนิยมนะเป็นหยดน้ำแบบยืดๆอ่ะนะครับอ่าเป็นทรงคล้ายๆทรงหยดน้ำแบบหัวเรียวยืดๆหน่อยนะครับแต่ก็เราได้เห็นกันค่อนข้างพอสมควรนะครับกับทรงแบบนี้นะครับก็ได้รับความนิยมหมายถึงว่ารูปทรงนะรูปทรงนะแต่ลวดลายเนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะศิลปินนะครับที่ที่สร้างโมนขึ้นมานั่นเองนะครับนี่นะเดี๋ยวน้าหนวดมา ดูในเรื่องของการยุบตัวลืมไปนะครับนี่ก็ถือว่าองศาเบ็ดเปิดได้ดีแหละนะครับไม่น่ามีปัญหานะครับแล้วก็การทดสอบทางกายภาพนะครับตัวนี้เนี่ยให้ห้าหนวดได้สำหรับการซ่อนคมเบ็ดนะครับใช้ body ซ่อนคมเบ็ดได้เป็นอย่างดีเห็นไหมครับนี่นะครับการกันสวะนะครับทดสอบทางกายภาพรับไปเลยห้าหนวดนะครับทำได้ดีแน่นอนตัวนี้นะครับแล้วก็มีน้าหนวดแอบไปดู Facebook ของ อ่าน้านิวซึมลึกด้วยนะครับก็มีส่งผลงานมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะทาง เอฟ ซี นะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับตัวนี้ตีลุยสวะได้แน่นอนนะครับการันตีได้นะครับเพราะว่าทดสอบทางกายภาพแล้วถือว่าชัดเจนมากๆนะครับอ่ะมาดูเรื่องของน้ำหนักนิดนึงนะครับ น้ำหนักตัวนี้ตามสเปคบอกว่าเซตไว้ที่แปดกรัมมาเช็คนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าควบคุมการผลิตได้นะ ตามสเปคนะครับแอบบวกไปซะด้วยนะครับตัวนี้รับรองตีไกลแน่นอนนะครับแปด แปดกูเกือบเก้าเลยตัวนี้นะครับ แปดจุดเก้า เลยรับรองว่าตีไกลนะครับ action ก็น่าจะเร้าๆได้ดีเลยแหละนะครับมาพร้อมใบหลิวคู่นะครับใบหลิวอ่าทรงใบไม้เบอร์เบอร์ใหญ่สุดกับเบอร์เล็กนะครับเพราะมันจะมีใบกลางอยู่นะครับแต่อันนี้เป็นเบอร์ใหญ่กับเบอร์เล็กนะครับน่าจะตีลั่นๆดีเหมือนกันนะครับก็ถือว่าทางค่ายนะครับก็ออกแบบแล้วก็วางแผนมาเป็นอย่างดีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการลอยน้ำของตัว ปักษานิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวนุ่นขอขยายเฟรมหน่อยนะครับนี่นะอ่ะมาดูนะครับว่าเจ้าปักษาตัวนี้นะครับถูกเซตมาแบบลอยน้ำหรือจมน้ำนะครับเพื่อที่หลายๆคนเวลาซื้อไปจะได้เอาไปสร้าง action ได้ถูกด้วยนะครับอ้าวไปลุย อ่าปักษาลอยน้ำนะครับนี่นะครับก็ถือว่าเป็นกบยางที่มี option ได้ครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น้าหนวดอยากจะบอกนะครับสำหรับกบยางทรงนี้นะครับเดี๋ยวเช็ดก่อนแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวเช็ดให้แห้งก่อนนะ ตัวนี้สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่จะเอาไปเล่นนะครับนอกจากเจ้าปักษาเนี่ยจะลอยน้ำแล้วเนี่ยนะครับก็ตัวมันเองเนี่ยยังสามารถที่จะถอดใบหลิวออกได้นี่นะถอด split ring ออกนะ อันนี้นะหนวดแนะนำนะถอด split ring ออกมันสามารถเป็นกบเลื้อยได้ด้วยนี่เป็นยังไงไม่ใช่ธรรมดานะครับอันนี้เราเราแชร์ประสบการณ์กันนะเพราะว่าทรงของมันเนี่ยสามารถเป็นทรงกบเลื้อยได้นะครับก็ถ้าใส่ใบหลิวมันก็จะวิ่งแบบกบยางธรรมดานะครับตีมาลั่นๆนะครับแต่ถ้าถอดใบหลิวออกนะครับถอดตรง split ring นะเอา split ring เนี่ยถอดออกจากห่วงลูกหมุนชุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นนะกบยางทรงเลื้อยนั่นเองนี่ฉะนั้น option มันเห็นไหมครับยิ่งถ้าถอดใบหลิวนะการลอยน้ำของมันจะชัดเจนมากเลยนะครับมันจะลอยน้ำได้ดีด้วยนะครับตอนนี้มันแค่ลอยน้ำหัวปิ่มๆโอเคถ้าเราสูบน้ำเข้าไปในตัวมันก็อาจจะจะจมน้ำได้เหมือนกันนะครับแต่ นะครับมันเป็น option ที่ทางค่ายเขาให้มาก็คือว่าตัวมันเองเนี่ย สามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงเลื้อยก็ได้นะครับแบบลอยน้ำเคาะเคาะมาก็ได้แล้วตัวมันค่อนข้างจะใหญ่นะการเคาะบนแหนนี่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับถือว่าเป็นกบยางที่ option สูงนะพูดถึง option สูงส่วนเรื่องของราคานะครับราคาที่ขายกันอยู่เนี่ยนันนิวบอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่าจัดส่งสี่สิบบาทนะก็แต่ถ้าสั่งสามตัวส่งฟรีนะครับแล้วก็แต่ว่าใน TikTok เนี่ยใน TikTok มันจะมีค่าค่าการจัดการค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับใน TikTok เขาจะขายอยู่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับอ่ะก็ลองติดต่อกันดูแล้วกันนะครับแต่น้าหนวดบอกว่า เท่าที่น้าหนวดได้สัมผัสนะก็ถือว่างานดีเลยแหละดีเลยแล้วก็ option ดีด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปสำรวจห้องเครื่องอีกนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างเท่านั้นเองนะครับอ่ะน้ำหนักว่าไปแล้วเนาะในรายละเอียดทุกอย่างการลอยน้ำก็ว่าไปแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปลื้อกันเลยดีกว่านะครับ ลุยนี่นะครับอันนี้ห้องเครื่องด้านในนะครับเป็นเบ็ด หนึ่ง โอ ของ เอส เอ็น เอส นั่นเองเอาไว้ก่อนห้องเครื่องนะครับก็เป็นนะยางพาราเนื้อชุบค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ น้าหนวดมองนะจากการที่ได้สัมผัสนะครับนี่มีจุดการปักฉีกด้วยนะครับแล้วก็นะทำได้ดีจุดการปักฉีกมีความสำคัญในการประกอบด้วยแล้วก็ในเรื่องของความทนทานในเรื่องของการใช้งานด้วยถือว่าให้ห้าหนวดเลยนะครับแล้วก็เนื้อยางเนี่ยที่ชุบไปเนี่ยมีความหนามีความ หนึบนะครับพอสมควรที่จะ บ่งบอกได้ว่ามันมีความทนทานเลยแหละนะครับส่วนเรื่องของการวัดปลาติดง่ายไม่ง่ายเนี่ยน้าหนวดมองว่ามันอาจจะ เขาเรียกว่าถูกสร้างมาเพื่องานลุยด้วยส่วนหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของการวัดปลาติดง่ายหรือยากเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานที่หน้างานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เทคนิคของนานาแต่ละคนนะครับนี่นะครับอ่ะ สวยงามนะถือว่าออกแบบมาได้สวยงามน้าหนวดเคยจับกบยางทรงนี้มาหลายตัวเหมือนกันแล้วก็ลักษณะในในเรื่องของลวดลายต่างๆก็ต้องยอมรับนะศิลปินแกะโมนมาได้สวยแล้วก็ต้องชื่นชมทั้งค่ายด้วยที่มีการลงสีได้อย่างสวยงามจริงๆนะครับนี่นะเออเดี๋ยวน้าหนวดวัดขนาดให้ดูกันนะครับขนาดของ body เจ้าปักษานี่แหละนะครับ ทางค่ายเคลมไว้บอกว่าขนาดนะครับความยาวเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นห้าเซนติเมตรนะครับสี่จุดกลายเป็นสี่จุดเท่าไหร่ล่ะ สี่จุดเก้า เลยนะครับก็น่าจะเขาน่าจะวัดจากตัว body หรือเปล่าไม่มั่นใจเอ้ยวัดจากตัวโมนหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับตัวนี้ก็ที่น้าหนวดวัดมันก็ สี่จุดสี่จุดเก้า เลยแหละนะครับ สี่จุดเก้า เกือบห้าเลยแหละนะครับน้ำหนักเนี่ยตรงนะครับแต่ขนาดอาจจะเนาะระบุขนาดผิดเพี้ยนไปนิดนึงแต่ก็ไม่มั่นใจว่าเขาวัดขนาดจากตัวโมนหรือว่าวัดขนาดจากตัวสินค้าสำเร็จแล้วนะครับอ่าโอเคนะนี่ก็เป็นเจ้า body ของ ปักษานั่นเองนะครับโอเคต่อไปนะมาดูห้องเครื่องกันนะครับชุดห้องเครื่องก็ถือว่าน้าหนวดนองมองนะปราดเดียวเนี่ยถือว่าเขาทำตีโจทย์มาได้ดีชุดห้องเครื่องเนี่ยตอนนี้น้าหนวดบอกได้เลยน้าหนวดให้ห้าหนวดได้นะครับเพราะว่าองค์ประกอบมาครบนะครับด้านหน้าลูกหมุนเบอร์ใหญ่นะมาด้วยลูกหมุนเบอร์สี่นะครับคล้องด้วยเบ็ด หนึ่ง โอ ของ เอส เอ็น เอส คมๆเลยแหละนะครับเปลี่ยนจิตจิกก็ติดปลายนิ้วเลยนะครับของมันก็ใหม่ด้วยแหละนะ แล้วก็พันด้วยตะกั่วฟิวส์นะครับหุ้มด้วยท่อหดนะครับชุดท้ายนะครับเป็น split ring ของที่ก้านเบ็ดนะครับถือว่าแข็งแรงเลยแหละนะครับเพราะว่า split ring เนี่ยมันก็เป็นกึ่งกึ่งสแตนเลสอยู่แล้วนะครับก็ค่อนข้างทนทานแข็งแรงเลยไม่ต้องกลัวบิดเบี้ยวด้วยนะครับแล้วก็ ชุดท้ายของเขานะครับก็จะเป็นลูกหมุนเบอร์สี่เอ้ยลูกหมุนเบอร์หกนะครับชุดท้ายจะลูกหมุนจะเล็กกว่าด้านหน้านะครับด้านหน้าเพื่อรองรับแรงกระชากแรงดึงต่างๆแรงกระทำต่างๆนั่นเองส่วนชุดท้ายเนี่ยนะครับเพื่อประคองใบใบ spin คู่เท่านั้นเองนะครับก็จะเป็นลูกหมุนเบอร์หกนะครับแล้วก็ต่อด้วย split ring เส้นกลมนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็นะใบ spin คู่ซึ่งเป็นใบใหญ่กับใบเล็กนะครับอันนี้น้าหนวดเพิ่งเคยเห็นนะปกติน้าหนวดก็จะเห็นใบใหญ่กับใบกลางนะครับอันนี้เป็นใบใหญ่กับใบเล็กเลยนะครับก็น่าจะมี action ที่นะครับลั่นๆดีเหมือนกันนะครับนะนะคนไหนที่เคยใช้แล้วนะหรือว่าใครที่เคยใช้ใบหลิวแบบเนี้ยนะครับใบใบ spin แบบเนี้ยนะครับใบใหญ่กับใบเล็กขนาดเนี้ยนะครับคู่กันเนี่ยลองบอกน้าหนวดเลยอ่านิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะตัวนี้นะครับห้องเครื่องชุดนี้น้าหนวดให้ห้าหนวดได้เลยนะครับนี่นะอ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้าปักษานะ กบยางจากค่าย DEEP FROG นั่นเองนะครับขอบคุณมากๆนะครับน้านิวที่ส่งกบยางให้น้าหนวดรีวิวนี่นะครับก็นะถือว่าเป็นกบยางที่ option นะครับครบเครื่องนะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ลอยน้ำนะครับสามารถถอดใบ spin ได้เพื่อเป็นกบเลื้อยได้นะครับแล้วก็สามารถเคาะบนแหนได้ด้วยเป็นกบยางทรงค่อนข้างขนาดใหญ่เหมือนกันแต่ว่ามากับเบ็ดหนึ่งโอเท่านั้นเองนะครับน้ำหนักดีตีไกลแน่นอนนะครับตัวนี้นะอ้าวใครที่เคยใช้แล้วนะครับคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับว่าประทับใจอย่างไรบ้างหรือว่าอยากให้ทางค่ายนะครับปรับปรุงเรื่องไหนบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับเพื่อที่จะส่งข้อมูลต่างๆเนี่ยนะไปถึงผู้ผลิตนะครับเพื่อให้สร้างสรรค์ผลงานนะครับให้ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยได้หยิบจับมาใช้กันนะได้อย่างสนุกสนานนั่นเองนะโอเคนะวันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับข้อมูลด้านไหนขาดตกบกพร่องไปเนี่ยน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับโครงการดีๆแบบนี้นะครับสายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาเนี่ยก็มีให้บริการกันเรื่อยๆปีนี้นะครับฟรีทั้งปีเอาพูดตรงๆปีนี้ฟรีทั้งปีนะครับใครที่อยากให้น้าหนวดรีวิวนะน้าหนวดให้ปีนี้ทั้งปีเลยนะครับก็นะยินดีช่วยเหลือนะครับนานานักตกปลาที่อยากจะเพิ่มช่องทางนั่นเองนะครับอ่ะงานดีก็ว่ากันไปตัวไหนปรับปรุงน้าหนวดก็พูดตรงๆนะครับแค่นั้นเองนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของนะเจ้าปักษาจากค่าย DEEP FROG ด้วยแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบายปุ๊บ